สวัสดีค่ะ พบกันกับสื่อสร้างสรรค์ทันเหตุการณ์ วันนี้มีเรื่องราวเกี่ยวกับ AI มาสื่อสารกับเพื่อนๆ จุดกำเนิดของ AI มาจากสหรัฐอเมริกา ในสถาบันการศึกษา ที่ได้ทำการวิจัยเพื่อใช้ในการบันทึก เก็บ ประมวลผล วิเคราะห์ ข้อมูล ใช้ในการศึกษาให้มีความแม่นยำ เที่ยงตรงที่สุด เมื่อประมาณปีคริสต์ศักราช 1980 จึงได้พัฒนามาใช้ในการสื่อสารทั่วไป และใช้ในเชิงพาณิชย์ รวมถึงทางดาวเทียม ทางทหาร ทางการแพทย์ ทางการคมนาคม อื่น ๆ อีกมาก AI ในปัจจุบันได้มีส่วนเกี่ยวข้องในชีวิตประจำวันของมนุษย์แทบทั้งสิ้น ระบบการเงิน การซื้อขายสินค้า ทุกรูปแบบ มีการศึกษาว่า การพัฒนาของเทคโนโลยี AI ในอีกประมาณปีคริสต์ศักราช 2030 เป็นต้นไป AI จะพัฒนาก้าวหน้ากว่ามนุษย์ จะทำให้วัฒนธรรม ประเพณี วิถีชีวิตของมนุษย์เปลี่ยนไปจนลืมรากเหง้าตนเอง นักวิชาการผู้เชี่ยวชาญด้านเทคโนโลยีจึงเตรียมออกกฎหมาย มาควบคุมการพัฒนาเทคโนโลยีในประเทศไทย ไม่ให้เกิดความเสียหายต่อการดำเนินชีวิตของประชาชนไทย ด้วยว่าปัจจุบันนี้มีการใช้ AI แบบอิสระเสรี อาจจะไปสร้างปัญหาให้กับผู้อื่นจำนวนมาก การสร้างการเรียนรู้เรื่อง AI ให้มีความเข้ามากขึ้น และใช้ให้ถูกต้องต่อไป สื่อสร้างสรรค์รายงาน พบกันใหม่ในคลิปต่อไป ขอขอบคุณที่ติดตาม สวัสดีค่ะ